ในวันนี้ที่เราได้พบกันบอกเลยคือความตั้งใจและฉันในวันนี้ที่เราได้พบกันบอกเลยคือความตั้งใจและฉัน
ป้าติ้งเปิดเองคำพูดกามินถึงชาลีก่อนบิน งานนี้เนี่ยมีคนนอนไห้แน่เลย เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดปังสุดๆค่ะ งานก็รุ่งรักก็เลิศ in love สุดๆสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรง แฟนๆนะคะต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่นะคะเพิ่งประกาศเปิดตัวสถานะแฟน ก็มักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารัก ออกมาให้แฟนๆนะคะได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาสนามบินเนี่ยเป็นสีชมพูมาแล้ว เมื่อป้าแตงนะคะได้มาเผยคลิปหวานมุ้งมิ้ง โดยเป็นคลิปพร้อมหน้าอบอุ่น ชาลีขับรถไปส่งหวานใจจีกามิน ซึ่งในคลิปนะคะก็จะเห็นโมเมนต์ความออดอ้อนของคุณแฟนของกามิน ที่กอดแขนหวานใจอย่างแน็กชาลี แบบว่าไม่อยากห่างคุณแฟนแม้แต่วินาทีเดียวจริงๆค่ะ เรียกว่างานนี้นะคะ ถ้าพับคุณแฟนใส่กระเป๋าได้เนี่ย เต้ากามินนะคะก็คงทำไปแล้วล่ะค่ะ และล่าสุดนะคะป้าติ้งเผยคลิปเบื้องหลังก่อนที่กามินเนี่ยจะขึ้นเครื่องนะคะ เป็นคำพูดกามินถึงชาลีก่อนบิน งานนี้เนี่ยมีคนนอนร้องไห้แน่เลย โดยในคลิปนะคะป้าติ้งเนี่ยปลอบแน็กชาลีว่า ร้องไห้หรือเปล่า Don't cry don't cry กามินไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียว และป้าติงนะคะก็พูดเสริมขึ้นว่า I don't cry ด้านกามินเนี่ยก็หันมาหาตี้รักแล้วก็พูดขึ้นว่า ชาลี you happy ใช่ไหม ด้านชาลีนะคะตอบขึ้นว่า happy พร้อมกับหัวเราะแบบไม่เต็มเสียง เพื่อให้คุณแฟนเนี่ยสบายใจ ด้านกามินนะคะก็หันไปแซวที่รักชาลีนะคะว่า นอนได้นะ ด้านชาลีนะคะก็ส่งยิ้มหวานให้คุณแฟนพร้อมกับโบกมือแหมแหมแหมสายตามันหลอกกันไม่ได้นะท่านแม่ทัพแม้ปากจะบอกนายหญิงว่ายัง happy งานนี้นะคะก็มีคนแอบนอนร้องไห้แน่เลยค่ะ
ร้องไห้ปะ ยัง Don't cry don't cry ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียว
One year.
ไปแป๊บเดียว
Year.
Charlie happy?
Happy.
Why happy? I think you very good sleep. <laughs> Wow, don't have Gavin.
Don't eat don't eat everything.
Don't eat.
Friday.
Don't cry now.
<laughs>
จริงจริงกามิน
Good trip, good trip. Safe flight and good trip. We'll miss you. ไปละ ไป ไป กลับ
หลังจากที่คลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่นชาลีปากกับใจไม่ตรงกันปากบอก happy แต่จริงๆคิดถึงเขาแหละกามินรู้ใจชาลีดีถึงพูด don't cry แสดงว่าชาลีเนี่ยต้องแอบร้องแน่ๆชาลีใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ลดน้ำหนักให้เหลือ65กำลังดีกามินอยู่ไม่ได้ลดแน่กามินบอกตัวเองใช่ไหม don't cry เอ็นดูยายน้องคงคิดถึงมากตั้ง5วัน ป้าติ้งผมยังไหวจัดไป Don't cry นะเอ็นดูปลอบตี้รัก มีคนเดินหงอยๆกับคู่บอลค่ะรีบกลับมานะกามิน Don't cry ทั้งคู่คงคิดถึงกันน่าดูขอบคุณนะครับสำหรับโมเมนต์ดีๆปลอบเขาว่าอย่าร้องแต่ตัวเองน้ำตาไหลเอ็นดูกามิน รู้เลยสองคนเขารักกันมากจริงๆขนาดห่างกันแค่ 5-6 วันนะเนี่ยเอ็นดู
ไป come back to Thailand เดี๋ยวปูกับเปิ้ล มารับนะ
กามิน safe travel safe travel ค่ะ safe to travel นะคะ
เจ็ตสกีอีกละ กามินบอก no no
พอ Safe ไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
กำลังวิ่งอยู่รัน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 
โอเค safe flight ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กามินกำลังวิ่งแบบขึ้นเครื่องเลย
สารอะ
สวยค่ะสวย สวยสวยสวยต้องถ่าย
ไอ้ป้าติ้งอย่าถ่าย